รีวิวรหัสนะ ละเดี๋ยวรีวิวได้ไม่เป็นไร แต่งตัวก่อนละกัน เนี่ย นี่มันเบน เนี่ยชุดเดมันเบน ครบเซต หัวปลาหมึก หัวอะไรไม่รู้ เดบิงเกอร์ สปีดบากอน อันนี้ทรงเดิม อันนี้มิดอันนี้หัวนี้นะ เนี่ย เนี่ย โม่งอันนี้โม่งฟรีไฟ ไม่ถาวร เนี่ยลงตามไปวิ่งเบนแดงเก่มเลย เนี่ยชุด ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่เยอะ ก็เพิ่งสร้างรหัสใหม่ อย่างที่รู้กันรหัสโดนแฮก ก็คือผมจะเอาไปเล่นผมแล้วแม่งคนนี้แจกกูแม่งแฮก นะครับ ก็ดูเอา นี่นะ นี่ ดูเลย นี่ของเปิดเลยละกัน อื่นๆนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่อย่างนี้ ลักกิ้งเอ้ยเข้าผิด ตัวละครนะ ก็มีประมาณนี้ ขาดประมาณ10 กว่าตัวได้ นี่ขาดก็เยอะ นะ ดู แต่งตัวดูละคู่หู คู่หูนะ ดูคู่หู มีแพนด้านะ มีแพนด้า มีแมวแล้วก็มีเหยี่ยว แค่นี้ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว นี่ มีของกินด้วยมีของกินด้วย มีของกินด้วย ของกินด้วย คอลเลกชัน คอลเลกชันดู ก็จะประมาณนี้ อ๋อมีแค่นี้ มีหมูค่าแค่นี้แหละ กระเป๋า นี่ของแร ของแรหนึ่งละของแรหนึ่ง ของแรสอง นี่ของแร กล่องนี้แร นี่นะ ของแร นี่ฟรีอันนี้ฟรีของฟรี แต่วิ่งมีแอร์บอร์ดก็อันนี้ก็แรแล้ว จำไม่ได้มันมาจากไหนอะ แต่มันแหล่ นี่ พันพันแมนอันนี้ไม่มีอะไรเลยพื้นหลังนะครับไดมอนด์ ภาพนี้ก็จะประมาณนี้ นี่ แล้วก็เรื่อง อาวุธ อัปเกรดมันจะมีแต่ M1014 แค่นี้ คลังอาวุธก็ ปืน M4A1 ถาวรมีประมาณนี้ ก็ไม่เยอะอะไรมากมาย ใช้กอง นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้หมดละ นี่อันนี้มีนี่มี นี่มีมันแค่นี้แหละ นี่แค่นี้ ข้างในก็ไม่มี นี่ ไม่มี เนี่ยมีแค่นี้ ในเนี้ย พัฒนาก็ไม่มีที่อะไรเลย เนี่ยระเบิด อันนี้แหละ เรียหนึ่งอันเนี่ยอันนี้แหละ แล้วก็ระเบิดควันไม่มีไอวอ แหละอีกแล้ว ก็หมดแล้วนะครับโอ เคครับก็จบไปแล้วนะครับโอ้โห 42 นาทีเอง ทำอะไรต่อดีรีวิวกิจกรรมละกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ ตอนเช้าผมยังไม่เห็นเลย ตอนเช้าผมยังไม่เห็นเลยตอนนี้เห็นเฉย อ๋อ ได้อยู่นะ เท่อยู่นะ เท่อยู่ ก็เท่อยู่ นี่ก็เท่อยู่ อันนี้นะ ก็เท่อยู่นะ ก็ได้อยู่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ รหัสผมนะครับ Thailand Number 1นะครับ FFWS ได้ที่1นะครับ ระดับโลกครับก็ได้ที่1อะครับ บ๊ายบาย See you again peace morning peace Russia.